อยู่กับผม THE LAW นะตอนนี้เราอยู่ใน Red Dead Redemption สอง ออนไลน์อีกแล้ว
มา มาหาคนแปลกหน้าคนนี้อีกแล้ว คนเดิมไหม ใช่คนเดิม
That last job was something else.
รอบนี้มันจะให้เราทำอะไรวะ ฟีโลมิชชั่น ตายดิวะ ได้แล้วเว้ย ถึงแล้วโอ้ยไม้ก็เหนื่อยจังเลยโอ้ย เป็นไงวะ ทำซ้ำ อ๋อ ได้ เอ็กซ์ พี ได้เงินอยู่ อ๋อ ทำซ้ำได้ เฮ้ย เราเจอผู้เล่นคนอื่นวะ สวัสดีพวก โบกมือบ๊ายบาย เฮ้ย อย่าฆ่าผมนะ ชื่อว่าอะไรวะ โอเค มันไปละ นึกว่ามันจะมาฆ่าเรา <laughs> กลัวเลย ต้องระวังไว้ก่อน ผู้เล่นเราหายไปละ ไม่ขึ้นในแมป เฮ้ย ขึ้นละ มันยิงกันอยู่ เดี๋ยวเราก็ ทำภารกิจของเราก็แล้วกัน อยากไปเสียเวลากับคนอื่น มา เราก็อยู่ที่ อามาดินโล เฮ้ย มีคัตซีนด้วย อ๋อ นี่ไงพวกเรานี่เอง อะไร สวัสดีผู้เล่น อุ้ย พี่โล้น เอาอะไรวะ มากู ไอ้เชี่ยนี่คนเลวละ คนเลวละ ยิงแม่ง มากูอย่ายุ่งสัส มาดึงกูลงมาเฉย เชี่ยนี่ <laughs> ไอ้โล้นเอ้ย พี่กบแท็กซี่เหรอฮะ เฮ้ย มันมันจะเกิด เราหนีดีกว่า <laughs> อะไรวะ เจอคนเกลียน ยิงทิ้งแม่ง เออ เราไปไหนต่อวะ ผู้เล่นมันกำลังมา ผู้เล่นสองคน ผู้เล่นไอ้นี่มัน ค่าหัวมันเยอะเนี่ยว่ะ มัน เล่นเป็นคนเลว เรามาตรงนี้ดีกว่า เป็นลูกน้ำ มาตรง ไปตรงลูกน้ำเลย <laughs> ยิงคนตาย ไม่เกี่ยวนะ มันเริ่มก่อนนะ ตอนแรกนึกว่าเราไปขี่ม้ามันหรือเปล่าวะ มันก็เลยโกรธ อ๋อไม่ใช่มันเกลียน มีการโดดหลบกระสุนด้วยนะ นึกว่าจะหลบได้เลยน้อง มีบ้านด้วย เข้าได้ไหมวะ น่าจะเข้าไม่ได้
Howdy.
เกมแลงตัน
Hey, uh, fella looking for work. Are you interested?
ใครวะ ไอ้นี่มันเป็นคนเลวเนี่ยวะ
So I heard you was a proper bastard who knew other bastards, that you were efficient and unpleasant and could get things done and for a fair price. Is that right? Good. Good. Because let me be clear, I'm the biggest bastard you're ever gonna meet.
ฉันคือคนเลว ที่สุด
James Langton.
ที่แกไม่ควรมาเจอ
Mess with me, and you'll be begging me to kill you.
ถ้ามึงล้อเล่นกับกูแล้วก็กูฆ่ามึง
But
แน่
you right by me,
โอเครู้แล้วครับ พี่เล่นใหญ่จัด
I'll have a few things for you.
มันก็ อะไรวะเนี่ย เราทำงานให้คนเลวค่าเกียรติยศลดเลย ก็คือมันจ้างเราให้ไปฆ่าคนนะ ไม่นะ อดเป็นคนดีเลย ทำไงได้ มันไม่มีภารกิจใกล้ใกล้ๆที่มันดีๆทำนี่หว่า ไม่เป็นไร เพื่อเงินเว้ย เพื่อเงินเราทำได้หมด มีเวลาเก้านาที โอเค ภารกิจคือฆ่ามันให้หมด ได้เลย เดี๋ยวผมจัดให้ อะไรวะ ไม่เอากดผิด มีลูกน้องสองตัว ลูกพี่สอง ลูกพี่สามตัววะ เราฆ่าใครก่อนดี ไอ้เหี้ย มันเห็นนะ มันสเตลไม่ได้ งั้นก็ตายซะ ตายซะเถอะพวกมึง กระบองเพชรเป็นกำบังที ไม่มีกำบังอ่ะ โอ้โห แม่งยิงรัวๆเลย ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่มีกำบัง โอ้โห ไม่ได้ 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 แล้วกูจะผ่านได้ยังไงวะเนี่ย เอาเอาหินเป็นกำบังได้ไหม มองไม่เห็นอีกอะ อ่ะ ยิงได้อยู่ ยิงรอดรู เฮ้ยมีมีตัวขึ้นมา เฮ้ยข้างล่างข้างล่างว่าอยู่มันยิงมาจากไหนวะ มาคนเดียวเสียเปรียบแล้วเนี่ย ตาย เหลือเจ็ดนาที จะฆ่ามันหมดได้ยังไงวะเนี่ย นี่ขึ้นมาดีกว่า เฮ้ยมาบังไปดิ กำบังกำบัง เราต้องการกำบัง โดน นี่มีกำบังแล้วมันง่ายขึ้นเยอะ อะไรมึง ยิงหยอดยอดยิงหยอดยอด โดนโดน เฮดช็อตไปดิ เสื้อขาวนี่มึงอะไร เฮ้ย ออกมาดิออกมาดิ โดนโดนกูโดน พวกเม็กซิกัน ตุยเหลือตัวสุดท้าย เฮ้ย ไปฆ่าตัวพ่อมันดีกว่าลูกน้องช่างแม่ง ไปละ เฮ้ยมันหนีไปแล้วเว้ย ตามตาม คิดหนีเลยสัตว์นี่ มึงต้องตาย วิ่งหนีตีนเปล่าเลยนะมึงนี่มัดแม่ง ไม่โดนมัดซะดีๆ รูดดิ
Untie me, you goddamn fool!
ไม่ ไม่ปล่อยมึงเว้ย
You jail turd!
เฮ้ย ปืนสั้นนี่แหละฆ่ามัน ตายซะเถอะไอ้สารเลวเอ้ย แล้วม้ากูไปไหนแล้ววะ โอ้โห ได้เงินหนึ่งดอลลาร์ เออหก หกดอลลาร์เนี่ยว่ะ โอเค กูนึกว่าหนึ่งดอลลาร์ สัตว์ มีโกดอะ แต่เราก็ได้ เอ็กซ์ พี มาเพียบ ได้ทองมานิดหน่อย ทำอะไรต่อดีวะ อีกยาวไกล เดี๋ยวขอพอไว้เท่านี้ก่อนแล้วมาต่อกัน part หน้านะครับ สวัสดีครับ